กอบอาชีพของประชาชน เพราะว่าขืนว่าบางทีเนี่ยเราเรามีกรอบมีมาตรการก็จริงแต่หลาย
อืม อืม
ๆ คนเริ่มอยู่กันไม่ได้แล้วไง
ใช่
มันไม่มีเงินเข้ากระเป๋าเลยอะนะคะ
เออนี่นะฮะ
นะคะ
เอาละครับท่านผู้ชมเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันก่อนสักครู่ช่วงหน้ากลับมาเนี่ยไปเกาหลีเหนืออีกแล้วเขาช่วงนี้รู้สึก จุดกันบ่อยยิงกันบ่อยจริงๆสำหรับขีปนาวุธเนี่ยคราวนี้มาแปลกเลยฮะยิงบนขบวนรถไฟเดี๋ยวมีภาพมาฝากกันด้วยช่วงหน้าเนชั่นทันข่าวเช้าครับ
อืมค่ะ
ชายแฮร์เซรั่มนวัตกรรมเพื่อลดการหลุดร่วงและฟื้นฟูบำรุงเส้นผมอุดมไปด้วยสารสกัดจากธรรมชาติ เซรั่มซึมลึกถึงหนังศีรษะและรากผมชายแฮร์เซรั่มพร้อมจบทุกปัญหาผมร่วงและหนังศีรษะ ซื้อ สอง ขวดรับเพิ่มทันทีอีก หนึ่ง ขวด รวมทั้งหมด สาม ขวดจากปกติราคา สี่พันสี่ร้อยเจ็ดสิบ บาท เหลือเพียง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ซื้อวันนี้ส่งฟรีที่เบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม สอง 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 หรือผ่านทางช่องทางออนไลน์เพียงสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่ หรือ at happy underscore shopping
จากลูกกระวานที่ดีที่สุดในประเทศไทยที่มาจากเทือกเขาสอยดาวจันทบุรีที่มีกลิ่นหอมเฉพาะตัวพร้อมสรรพคุณมากมายชากระวานหรือชาสมุนไพรลูกกระวานมุมพอดีจึงได้เป็นหนึ่งในผลิตภัณฑ์ชนะเลิศในโครงการ Product Champion ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของสถาบันเทคโนโลยีนิวเคลียร์แห่งชาติ องค์การมหาชน
หลายๆคนอาจจะยังไม่ทราบนะคะว่าลูกกระวานของกิฟเนี่ยผู้ผลิตเนี่ยก็ต้องทำทุกอย่างค่ะเพื่อให้ได้สินค้าที่สะอาดและปลอดภัยค่ะ การฉายรังสีค่ะ นอกจากจะช่วยลดต้นทุนด้านเวลาแล้วยังช่วยสร้างความมั่นใจพวกไข่แมลงต่างๆนะคะ ตัวแมลงขนาดเล็กหรือแม้กระทั่งเชื้อราเนี่ยก็จะหลุดออกไปนะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะสะอาดปลอดภัย
ด้วยเทคโนโลยีการฉายรังสีซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่สากลยอมรับจะเข้ามาลดปัญหาเรื่องเชื้อราและปัญหาอื่นๆที่พบได้ในลูกกระวานเพื่อให้ผู้บริโภคมั่นใจในคุณภาพปลอดภัยได้มาตรฐาน
น้ำแร่มองเฟลอรสชาติที่ได้รับการรับรองจากเชฟและซอมเมเลียระดับนานาชาติ การันตีรสชาติด้วยรางวัล Superior Taste Award ถึง สาม ปีซ้อน ลองมาดื่มมองเฟลอน้ำแร่รสชาติดีที่เชฟระดับนานาชาติแนะนำ
Montfleur.
ปัญหาผมหลุดร่วง ผมบางจนเห็นหนังศีรษะ ปัญหาใหญ่ของใครหลายคนเลยครับ ผมเองก็เคยมีปัญหาด้านนี้เหมือนกัน จนได้มาเจอชายแฮร์เซรั่มนี่แหละครับ กลิ่นหอมครับ ไม่ทิ้งคราบเลอะไม่เหนียวเหนอะหนะชายแฮร์เซรั่มอุดมไปด้วยสารสกัดที่มีงานวิจัยทั้งในประเทศและต่างประเทศ ว่ามีส่วนช่วยในการดูแลเส้นผมทำให้ผมงอกใหม่ได้เร็วขึ้น หนาขึ้น และแข็งแรงขึ้นลดการหลุดร่วง พร้อมด้วยการดูแลความมันบนหนังศีรษะ เพื่อความเหมาะสมในการงอกใหม่ของเส้นผมชายแฮร์เซรั่มขวดเดียวดูแลครบจบปัญหาผมหลุดร่วงปัญหาหนังศีรษะ วันนี้ซื้อ สอง ขวด ลดเหลือเพียง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท พิเศษสำหรับท่านที่โทรสั่งซื้อตอนนี้นะครับ รับเพิ่มไปเลยอีก หนึ่ง ขวด รวมทั้งหมดคุณจะได้รับไปถึง สาม ขวด มูลค่ารวม สี่พันสี่ร้อยเจ็ดสิบ บาท ราคาโปรโมชั่นเพียง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น โทรได้เลยนะครับที่